ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อยามที่วาเซียงเย่เดินทางไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์กับเฉินเซี่ยง นางสวมใส่ชุดรัดรูปซึ่งยามนี้หลิวเมิ่งเอ๋อก็สวมใส่เสื้อผ้าคล้ายๆกับวาเซียงเย่ชุดรัดรูปของนางดันหน้าอกขึ้นสูงจนแทบทะลัก ดูแล้วน่าอึดอัดเป็นอย่างมาก เซียงเย่เองก็แต่งชุดแบบนี้ท่านไม่กลัวว่ามันจะทะลักบ้างเหรอ เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยความสงสัย แต่คำตอบที่เฉินเซี่ยงได้คือการที่นางทำท่าทางเย่อหยิ่งใส่ ไม่ทะลักหรอก เจ้าวางใจได้ นางกล่าวอย่างไร้อารมณ์เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกล่าวว่าแต่ท่านเอาเซียนเซียนกับยู่หลานไปซ่อนไว้ที่ไหน ข้าคิดถึงพวกนาง ตอนนี้พวกนางกำลังเก็บตัวบ่มเพาะอยู่ แต่หลานหลานเคยบอกไว้ว่าถ้านางเสร็จสิ้นการฝึกเมื่อไหร่ นางจะมาท้าประลองเจ้าดูเหมือนนางอยากจะเอาชนะเจ้ามาก หลิวเมิ่งเอ๋อถอนหายใจ เฉินเซี่ยงยักไหล่ไปกันเถอะ ตำแหน่งของอาวุธเทพพยัคฆ์ขาวนั้นอยู่ในทะเลนิรันดร์ ก่อนหน้านี้เมื่อทั้งคู่ทราบถึงตำแหน่งของมัน ทั้งคู่เดาว่ามันน่าจะอยู่ในวังวนของกระแสน้ำขนาดใหญ่ แต่นั่นก็แค่การคาดเดา มีเพียงแต่เดินทางไปยังที่นั่นเท่านั้นถึงจะทราบข้อเท็จจริง หลิวเมิ่งเอ๋อนำอุปกรณ์บินของนางออกมาก่อนจะพาเฉินเซี่ยงเดินทางออกจากพระราชวังเฉินปิง เมื่อทั้งสองพ้นจากพระราชวังนางก็เร่งความเร็วของอุปกรณ์บิน ส่วนที่เฉินเซี่ยงก็นอนอเนกกายอย่างสบายอารมณ์พลางดื่มด่ำกับกลิ่นหอมที่โชยออกมาจากร่างกายของนาง ผ่านไปกว่า1 ชั่วโมงอุปกรณ์บินได้นำร่างของทั้งสองบินเหนือหมู่เมฆแต่จู่ๆเฉินเซี่ยงก็ลุกพรวดขึ้นมา เฉินเซี่ยงเห็นสีหน้าของหลิวเมิ่งเอ๋อที่ดูไม่ค่อยดี เกิดอะไรขึ้น เฉินเซี่ยงกล่าวถามเมื่อเห็นสีหน้าของนางเขาจึงรู้ว่าต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่ กู่ตงเฉินส่งข้อความเร่งด่วนมาหาประมุขของนิกายต่างๆ ในข้อความของเขาพูดถึงวิหารเพลิงพระเจ้าด้วย ดูเหมือนคนจากวิหารเพลิงพระเจ้าจะมาถึงโลกของเราแล้ว น้ำเสียงของนางเย็นชานางรู้ว่าพวกมันจงใจจะมาจับตัวผู้ที่มีจิตวิญญาณเพลิง แต่นางย่อมไม่กลัวพวกมัน เฉินเซี่ยงทราบมาจากผู้อาวุโสเม็ดยาว่าขุมกำลังอย่างวิหารเพลิงพระเจ้านั้นแข็งแกร่งและน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก แต่ทำไมมันถึงมาที่โลกใบนี้ ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าในตอนนี้ ถ้าเจ้าไปทะเลนิรันดร์คนเดียวน่าจะไม่มีปัญหาอะไร นางกล่าว ข้าก็อยากเห็นคนของวิหารเพลิงพระเจ้าเหมือนกัน นางรีบปฏิเสธ ไม่ได้ตอนนี้เจ้าอ่อนแอเกินไป ทั้งยังไม่สามารถปกปิดจิตวิญญาณเพลิงของเจ้าได้สนิทถ้าพวกมันเห็นเจ้าย่อมเป็นปัญหามากแน่ฉะนั้นเจ้าต้องไปทะเลนิรันดร์เพื่อหลบเลี่ยงพวกมันเมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของนางเฉินเซี่ยงจึงไม่มีทางเลือก ที่ผู้อาวุโสเม็ดยายอมจากโลกจันทราม่วงมาก็เพื่อจะหลบเลี่ยงการตามล่าของพวกมันแต่ยามนั้นตัวนางยังไม่แข็งแกร่งมากนักทำให้ในสายตาของนางวิหารเพลิงพระเจ้านั้นจึงแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่ถึงอย่างนั้น ยังคงมีผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้รั้งอยู่ในดินแดนต้องห้ามของนิกายยอดนักสู้เฉินเซี่ยงไม่ได้ใช้ปีกแห่งเพลิงเพื่อเดินทางไปยังทะเลนิรันดร์เพราะเขาไม่อยากให้เป็นจุดสนใจ ส่วนหลิวเมิ่งเอ๋อเองก็รีบบึ่งไปยังนิกายยอดนักสู้ด้วยความเร็วสูงสุดเช่นกันแต่เดิมผู้อาวุโสเม็ดยาเคยกล่าวไว้ว่าวิหารเพลิงพระเจ้าไม่สามารถเดินทางมายังโลกใบนี้ได้แต่ตอนนี้พวกมันมาแล้ว ทั้งบางทีพวกมันอาจจะนำพาภัยพิบัติมากมายมาเยือนโลกมนุษย์ก็ได้ซูเหมยเหยาและเป่ยยูยูเองก็ทราบถึงเรื่องราวของวิหารเพลิงพระเจ้าเป็นอย่างดีพี่เหมยเหยาพี่ยู่อยู่พวกท่านน่าจะรู้จักพวกมันดี ตอนนี้พวกมันมาถึงที่นี่แล้วขอพวกท่านบอกเล่าเรื่องราวของพวกมันด้วยเฉินเซี่ยงกล่าวในแดนสวรรค์วิหารเพลิงพระเจ้านับเป็นขุมกำลังหลักที่ยิ่งใหญ่ภาพพจน์ของพวกมันเองก็ดีไม่น้อย แต่จนถึงตอนนี้พวกข้าก็ยังไม่แน่ใจว่าพวกมันคือขุมกำลังพิเศษที่ก่อตั้งเพื่อช่วงชิงจิตวิญญาณเพลิงหรือเปล่า เป่ยยูยูกล่าว ผู้อาวุโสเม็ดยาเองก็หลบหนีพวกมันมาที่นี่ แต่ตอนนี้ตัวนางแข็งแกร่งมากแล้ว นางน่าจะไม่หวาดกลัวพวกมันยิ่งอาจารย์ของข้ายิ่งไม่ต้องพูดถึง เฉินเซี่ยงเป็นกังวลกับเรื่องนี้มากนั่นเพราะทั้งตัวเขา ผู้อาวุโสเม็ดยาและหลิวเมิ่งเอ๋อต่างก็มีจิตวิญญาณเพลิงในครอบครอง ซูเหมยเหยากล่าว วิหารเพลิงพระเจ้าแข็งแกร่งมากในแดนสวรรค์สมาชิกของพวกมันส่วนใหญ่ล้วนก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่8แต่เจ้าอย่าได้ลืมว่าสมาชิกของวิหารเพลิงพระเจ้าที่อยู่ในโลกใบนี้สามารถติดต่อกับแดนสวรรค์ได้ พวกมันทราบทุกการเคลื่อนไหวที่อยู่ในโลกใบนี้ พวกมันก็เหมือนพระราชวังราชาเพียงแต่พวกมันไม่ได้บ่มเพาะกองกำลังของตนในโลกใบนี้ พระราชวังราชาเป็นเพียงขุมกำลังแรกเริ่ม ผิดกับวิหารเพลิงพระเจ้าที่มีมาแต่สมัยโบราณก่อนการถือกำเนิดของโลกทั้งหมด ดังนั้นตอนนี้พวกที่เดินทางมาที่นี่ย่อมถูกส่งมาจากโลกใบอื่น นั่นคือความน่าเกรงขามของวิหารเพลิงพระเจ้า พวกมันมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งหนุนหลังอยู่ในแดนสวรรค์แม้พวกมันต้องหาเมล็ดพันธุ์ของพวกมันในโลกมนุษย์แต่ด้วยทักษะวิชาและความรู้พวกมันสามารถเพาะสร้างนักสู้และนักปรุงยาที่โดดเด่นได้เป็นจำนวนมาก ที่หลิวเมิ่งเอ๋อห้ามไม่ให้เจ้าไปหาพวกมันเป็นเรื่องถูกต้องแล้ว ถ้าพวกมันรู้ว่าเจ้าครอบครองทักษะเทพสังหารมังกร ข้าคิดว่าพวกมันคงเริ่มลงมือกับนิกายยอดนักสู้ กองกำลังของพวกมันกระจายอยู่ในโลกหลายใบ ดังนั้นพวกมันย่อมไม่กลัวที่จะก่อสงครามขึ้นกับโลกใบนี้ เป่ยยูยูกล่าวขึ้นอย่างเย็นชา สงครามโลกโลกใบนี้ก็มีขนาดใหญ่มาก แต่เฉินเซี่ยงก็ไม่สงสัยคำกล่าวของเป่ยยูยูถ้าวันนั้นมาถึงดูเหมือนข้าจำเป็นจะต้องซ่อนตัว เฉินเซี่ยงสูดหายใจลึก ถ้าเฉินเซี่ยงจะซ่อนตัวนั่นหมายความว่าจะไม่มีผู้ใดในโลกนี้ที่หาเขาได้พบ นอกจากนี้ยังมีหลงเซี่ยอีคอยช่วยและตัวเขาเองยังบ่มเพาะเสริญเต้าทำให้เขาได้เรียนรู้ทักษะพลังวิญญาณมากมาย หากเขาจะหลบหนีย่อมไม่ใช่เรื่องยาก เพราะขนาดผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตนิพพานกว่าหลายร้อยคนยังไม่สามารถหาตัวเขาได้พบแต่ที่สำคัญ เขายังมีประตูมงกุฎสวรรค์ที่เป็นสุดยอดอุปกรณ์หลบหนีอยู่ เฉินเซี่ยงไม่รู้ว่ากู่ตงเฉินส่งข้อความอะไรไปหาเหล่าผู้เชี่ยวชาญบ้าง แต่ที่แน่ๆเขารู้ว่าวิหารเพลิงพระเจ้ามาที่โลกใบนี้ ไม่งั้นแล้วกู่ตงเฉินคงไม่ทราบถึงเรื่องราวของพวกมัน เฉินเซี่ยงที่เพิ่งวิ่งบึ่งข้ามภูเขาลูกหนึ่ง จู่ๆเขากลับได้เสียงคำรามของมังกรที่ดูอ่อนแรงดังมา แม้มันจะอ่อนแรงแต่ยังน่ากลัว นั่นมันมังกร หลงซี่อีอุทานขึ้นก่อนจะพุ่งออกจากแขนซ้ายของเฉินเซี่ยงในฉับพลัน เสียงดังมาจากสถานที่ห่างไกล ตอนนี้มันไม่ได้สติเสียงที่มันเปล่งออกมาก็แผ่วเบาดูราวกับถูกควบคุมอยู่ แต่เจ้ามังกรตัวนั้นเป็นเพียงมังกรระดับต่ำเท่านั้น หลงซี่อีกล่าวใบหน้าเล็กๆของนางเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เจ้ามังกรตัวนั้นทำให้พวกข้าไขหน้านักมันกลับตกอยู่ในการควบคุมของใครบางคน เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ใช่ตัวที่อยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า หลงซี่อีส่ายหน้า ไม่ใช่ข้าจำเสียงมันได้ เสียงมังกรที่ดังมาเมื่อครู่เป็นเพราะมันถูกกระตุ้นเท่านั้น ดูเหมือนจะมีวิธีการที่ไม่ธรรมดาบางอย่างควบคุมมันอยู่ เป็นไปได้ไหมว่าพวกวิหารเพลิงพระเจ้าเป็นคนพามังกรตัวนั้นมา เฉินเซี่ยงฉุกคิดขึ้นทันที เรื่องนี้ทำให้เขาแอบตกใจ ก็เป็นไปได้ในแดนสวรรค์ วิหารเพลิงพระเจ้าและตระกูลมังกรไม่ลงรอยกัน ถ้าพวกมันพบเจอผู้ที่สามารถกลายร่างเป็นมังกรได้ พวกมันจะเข้าจัดการทันที แม้มังกรจะน่าเกรงขามแต่หากผู้คนจำนวนมากร่วมกันใช้ข่ายพลังเข้าจับกุมย่อมสามารถสยบมันได้ ซูเหมยเหยากล่าว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ